เดี๋ยววันนี้ครูจะทำการเฉลยนะครับน่าจะไม่เกินสัก15 นาทีไม่เกินประมาณนี้นะครับเรามาดูกันใน2 วันที่แล้วที่ครูให้นักเรียนไปศึกษาโครงโลกคณิตไปอ่านนะครับลูกใครยังไม่อ่านอ่านนะเพราะหลังจาก สอนเสร็จนะครับครูก็จะทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนักเรียนสามารถศึกษาเองได้นะครับที่ครูให้อ่านก็เพราะว่า ในโครงโลกคณิตที่อยู่ในแบบฝึกของนักเรียนเขาถอดคำประพันธ์มาให้เรียบร้อยนะครับเขาถอดคำประพันธ์มาให้หนูแล้วเรียบร้อยว่าบทนี้มันอธิบายถึงอะไรบทนี้มันอธิบายถึงอะไร นะครับนักเรียนก็สามารถไปศึกษาได้ไม่เหมือนกับสังทองตอนกำเนิดพระสังเนาะที่เราจะต้องถอดคำประพันธ์เพราะว่าในเนื้อหาเขาไม่ได้ถอดคำประพันธ์ให้นั่นเอง นะครับเรามาดูที่ในส่วนของที่ครูนะครับสะท้อนหน้าจอไปหาหนูนะครับก็คือแบบทดสอบมีทั้งหมดอยู่6ข้อสักครู่นะ ข้อสอบในการสร้างคำมีทั้งหมดอยู่6ข้อนะครับที่เราเรียนมาก็จะมีการสร้างคำแบบผสมคำการสร้างคำแบบซ้ำคำและก็การสร้างคำแบบซ้อนคำ3อย่างใช่ไหมครับอันนี้
ครูครับก็ตรวจตามครูไปเลยใช่ปะครับ
ตรวจตามเลยลูกแต่ว่าครูส่งเข้าไปให้หนูแล้วเนาะทางแชทพร้อมกับอธิบายหนูสามารถเซฟภาพนั้นเก็บไว้ได้นะลูก
ใช่ครับ
ครูไม่ได้เฉลยเฉยๆนะครูเขียนอธิบายให้หนูด้วยในตรงนั้นนะว่ามันคืออะไรส่วนวันนี้ก็จะมาพูดอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจบางคนผิดเยอะนะครับลูกผิดเยอะดังนั้นก็ทำความเข้าใจเอาไว้อ่ะดังนั้น ย้อนกลับเข้าไปในส่วนของการสร้างคำมีแบบผสมผสมคำก็คือเป็นการนำคำมูลทำไมลูกตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกันแต่ความหมายทั้งสองคำนี้จะต้องแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงใช่ไหมและเราต้องไปดูที่ความหมายด้วยว่ามันมาผสมกันเนี่ยความหมายมันเปลี่ยนไหม แต่ถ้ามาผสมกันแล้วความหมายมันไม่เปลี่ยนเลยความหมายมันยังคงเดิมอยู่เหมือนลูกเสือเนี่ยมันก็คือลูกของเสือใช่ไหมถ้าในพูดของความหมายโดยตรงที่ไม่ใช่ความหมายโดยใน ลูกแมวเนี่ย ลูกกับแมวนะครับมา รวมกันก็จริงแต่มันก็ยังไม่เกิดความหมายใหม่ นะครับมันก็ยังอยู่ในความหมายที่สามารถหาคำมาแทรกกลางได้ก็คือลูกของแมวนำคำว่าของเข้ามาแทรกได้ มันก็เลยไม่ได้จัดว่าเป็นคำประสมดังนั้นเราก็ดูในส่วนของความหมายด้วยนะครับส่วนคำซ้อนคำซ้อนก็คือจะมีซ้อนเพื่อความหมายนำความหมายใกล้เคียงกันมาซ้อนกันนำความหมายเหมือนกันมาซ้อนกัน นำคำตรงกันข้ามมาซ้อนกันส่วนซ้อนเพื่อเสียงก็คือเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกัน เสียงพยัญชนะต้นนะครับเหมือนกันมาซ้อนกัน ส่วนซ้อนเพื่อเสริมบทเนาะส่วนคำซ้ำนะครับคำซ้ำก็จะมีในส่วนของการนำคำเดิมมาก๊อปปี้มาซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับหรือในกรณีที่2อาจจะเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ก็ได้นะครับดีดี แบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีไม้ยมกเป็นสัญลักษณ์แต่การมีไม้ยมกบางทีนักเรียนจะต้องไปดูบริบทด้วยนะครับการมีไม้ยมกบางทีก็ไม่ได้จัดว่าเป็นคำซ้ำเนาะอันนั้นเราก็ไปดูในส่วนของบริบทและก็ข้อความที่เขาให้มาว่ามันสามารถอ่านซ้ำคำเดิมได้ไหมแบบนี้เป็นต้นอ่ะมาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งอันนี้ครูถามความหมายก่อนความหมายเพื่อความเข้าใจนะครับเขาถามว่าคำประสมหมายถึงข้อใด คำประสมหมายถึงข้อใดเมื่อกี้พูดไปแล้วคำประสมก็คือการนำคำ หรือคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาทำไมลูก มา ประสมกันแต่ในความหมายที่ครูให้ไม่ว่าจะเป็นข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4นะครับครูใช้คำว่ามาสร้างใหม่นะมาสร้างขึ้น มาสร้างขึ้นแต่ว่าหลักการของมันเวลาครูออกข้อสอบเนี่ยครูจะใช้คำว่าสร้างครูจะไม่ใช้คำว่าประสมถ้าครูใช้คำว่าประสมปุ๊บเมื่อไหร่นักเรียนสามารถตอบได้เลยไม่ว่าจะเป็นคำประสมคำซ้ำหรือคำซ้อนนะครับมันก็คือการสร้างขึ้นมาครูก็เลยใช้คำว่าสร้าง นะครับเพื่อให้นักเรียนเกิดการวิเคราะห์จะไม่ใช้คำว่าประสมโดยตรงดังนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนครับลูกคำประสมหมายถึง1 2 3 4
คำที่มีความหมายต่างกันตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาสร้างขึ้นใหม่
ข้อ ตอบข้อ2นะครับ การนะครับครูขออภัยด้วยนะครับครูลืมคำว่านำ การนำคำที่มีความหมายต่างกันต่างกันตั้งแต่สองคำขึ้นไปครูใช้คำว่าตั้งแต่นะลูก ตั้งแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสองคำเป็นสามคำเป็นสี่คำเป็นห้าคำก็ได้ดังนั้นการสร้างคำคือตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาสร้างใหม่ส่วนข้อ1ข้อ3ข้อ4เป็นการสร้างคำแบบไหนครับลูก ข้อ1กับข้อ1กับข้อ3เป็นการสร้างคำแบบ อะไรลูกนำความหมายใกล้เคียงกันมาซ้อนกัน นำความหมายใกล้เคียงกันมาซ้อนกัน นำคำตรงกันข้ามมาซ้อนกันเนี่ยข้อ1กับข้อ3เป็นการสร้างคำแบบไหนลูก ซ้อน นะครับ ซ้อนคำ เป็นการซ้อนคำซ้อนเหมือนกันใกล้เคียงกันคำตรงกันข้ามมาซ้อนกันส่วนข้อสุดท้ายเนี่ย ดูจากคำว่าไม้ยมกนะครับเราก็รู้แล้วว่าเป็นการสร้างแบบ ซ้ำคำใช่ไหมครับลูกอ่ะดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่3อ่ะโทษทีไม่ใช่สิตอบข้อ2นะครับลูกการนำคำที่มีความหมายแตกต่างกันนะครับตั้งแต่2คำขึ้นไปมารวมกันดังนั้นตอบข้อ3ต่อมาข้อที่2ข้อนี้นักเรียนเคยคาดคิดเคยเจอข้อสอบแบบนี้ไหมลูก
เยี่ยเลย
ครูครับครูคุณต้อง
ครับลูก
ครับ ผมขอออกไปปิดกล้องได้ป่ะครูผมจะไปตรวจข้อสอบผมทำไม
เอาได้เลย อ่ะดังนั้นข้อที่2นะครับข้อที่2ข้อนี้นะครับข้อที่2ข้อนี้นักเรียนดูดีๆนะ มีคนผิดเยอะแต่ไม่มีใครบ้าบอเหมือนครูหรอกนะครับมาออกข้อสอบแบบนี้ใช่ไหม นักเรียนสงสัยไหม ว่าข้อนี้มันมีคำตอบหรือไม่หนูว่าข้อที่2มีคำตอบไหมลูก1 2 3 4หนูว่ามีคำตอบไหม
หนูว่าไม่มี
ที่ครูเฉลยไปให้หนู
ไม่
ไม่น่ามีครับไม่น่ามี
ที่ครูเฉลยไปให้หนูข้อนี้ไม่มีคำตอบที่ถูก
ไม่มี
ไม่มี คำตอบ ที่ถูก ครูจะดูว่ามีใครแย้งครูไหมไม่มีเลยนะครับไม่มีใครบอกว่ากูต้องไม่มีใครทักมาถามเลยข้อ2มันไม่มีข้อถูก ไม่มีอย่างไรอ่ะเรามาดูนะครับ ข้อใดเป็นการสร้างคำแบบการประสมคำข้อนี้ครูถามประสมนะครับ ประสมคำดังนั้นเมื่อกี้เนี่ยย้อนกลับไปการผสมคำคือการนำคำที่ มีความหมายต่างกันมาผสมกันแล้วเกิดความหมายใหม่เกิดคำใหม่ แต่ก็ยังคงเขาเดิมอยู่ระหว่างคำใดคำหนึ่งแต่จะไม่เหมือนกันเป๊ะๆใช่ไหมอ่ะเรามาดูข้อที่1ครูถามก่อนคำว่าเสื่อกับคำว่าศาสตร์เป็นการสร้างคำแบบไหนลูกเสื่อศาสตร์ เสื่อกับศาสตร์เป็นการสร้างคำแบบ เสื่อกับศาสตร์เสื่อหมายถึง อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับรองนั่งใช่ไหมลูกเสื่อแล้วศาสตร์ล่ะ ศาสตร์หมายถึง เหมือนกันเหมือนเสื่อนะครับ ศาสตร์ก็คือ เป็นภาษาถิ่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นภาษาถิ่นของภาคอีสานนะครับของภาคอีสานมันก็หมายถึงเสื่อนั่นแหละ แต่บ้านครูเรียกศาสตร์ดังนั้นความหมายเหมือนกันหรือใกล้เคียงกัน มาซ้อนกันดังนั้นข้อนี้จัดเป็นคำอะไรลูก คำ ซ้อน
ซ้อน
จัดเป็นคำซ้อนนะครับดังนั้นข้อนี้ตัดทิ้งไปได้เลยแต่ครูจะพาพิจารณาทีละคำ ที่กับนอน ที่กับนอนความหมายต่างกันมาซ้อนกันแน่นอนเลยที่กับนอนใช่ไหมเป็นคำผสมชัวร์ชาวกับนามาซ้อนกัน ก็ต่างกันชาวกับนามาซ้อนกันเป็นชาวนาก็คือเป็น คนเป็นอาชีพใช่ไหมดังนั้นก็จัดเป็นคำผสมถูกนั้นข้อหนึ่งไม่ถูกเพราะว่ามีคำซ้อนอยู่ในข้อครูถามดูโจทย์ดีๆนะทั้งหมดด้วยนะ ทั้งหมดดังนั้นเราจะไปเลือกคำใดคำหนึ่งไม่ได้ ต่อมาเรามาดูข้อที่สองข้อที่สองแหลมกับคมความหมายมันทำไมลูก มันใกล้เคียงกันใช่ไหม ดังนั้นความหมายใกล้เคียงกันก็เป็นการแบบไหนลูก ซ้อน ไม่ผสมแน่นอนซ้อน ทุบกับตี ความหมายเป็นไงลูกทุบกับตีทำให้เจ็บความหมายใกล้เคียงกัน ซ้อนแน่นอน เป็นคำซ้อน เท็จกับจริง ความหมายมันทำไมลูก คำมัน ตรงกันข้าม นะคำมันตรงกันข้ามการนำคำตรงข้ามมาทำไม มาสร้างใหม่เขาเรียกว่าการ ซ้อน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นแหลมคมทุบตีเท็จจริง มันคือการซ้อนทั้งหมด ต่อมามาดูข้อที่สามข้อที่สามควรตัดทิ้งไปเลยนะครับเพราะมันมีอะไร หนูสังเกตจากไหนลูก ไม้ ยมก นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยกล้วยสาวสาวมันคือการสร้างคำแบบ ซ้ำใช่ไหมแบบซ้ำ ที่กับดิน จัดเป็นคำประสมความหมายต่างกันที่มาผสมกับดินจัดเป็น คำผสมแต่ว่ากล้วยกล้วยกับสาวสาว ไม่ใช่ผสม ข้อ3ก็ยังไม่ถูก ต่อมามาดูข้อที่4ข้อที่4นักกับเรียน นักความหมายหนึ่งเรียนความหมายหนึ่งรวมกันเป็นนักเรียนเป็นตัวบุคคลใช่ไหมดังนั้นจัดเป็นคำประสมความหมายต่างกันมาประสมกัน วัดวาอาราม วัดวาอารามเป็นวา คล้องจองกับอา ใช่ไหมวัดวาอาราม พูดให้มันคล้องจองกันให้มันสละสลวยเขาเรียกว่าเสริมบทก็จัดอยู่ในของประเภทคำ ซ้อน ใช่ไหมซ้อนใหญ่กับโต ความหมายมันทำไมลูกใหญ่กับโต ความหมายมัน เหมือนกัน
ใกล้เคียงกันค่ะ
ใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันก็ได้มาซ้อนจึงจัดเป็นคำซ้อน ดังนั้นข้อนี้ไม่มีข้อถูก นะครับไม่มีข้อถูก ไม่มีใครบ้าบอมาออกข้อสอบเหมือนครูเนาะดังนั้นแหละครูก็เลยไม่ได้เก็บคะแนนนะลูกไม่ได้มีผลต่อคะแนนแต่สิ่งที่ครูอธิบายไปหนูควรทำความเข้าใจเนาะเผื่อเวลาไปทำข้อสอบเนี่ย การออกข้อสอบเนี่ยของผู้ออกข้อสอบอาจจะพลาดหรือว่ามันอาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ให้นักเรียนวิเคราะห์ให้ดีโอเคเนาะเข้าใจหรือยังลูกว่าทำไมข้อ2มันถึงไม่มีข้อถูก โล เข้าใจแล้วเนาะ นักเรียนได้ยินเสียงครูไหมลูกเหมือนครูเหมือนมัน
ได้ยิน
ได้ยินเนาะเหมือนมันตัดหายไปเลยเงียบสนิทเลย <laughs> ต่อไปข้อที่3ข้อที่3
ครูต้องครับครูต้อง
ครับลูก
วันนี้ครูต้องสั่งงานปะครับ
อยากได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครูไม่ได้ไม่ว่างไม่ว่าง
ไม่สั่งลูกตั้งใจ
เออครูผมขอออกก่อนนะครูผมมีภารกิจอะครู
ได้ลูกได้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ตั้งใจฟังให้เข้าใจครูก็จะไม่สั่งงานนะครับลูกตั้งใจฟังครูสอนแป๊บเดียว6ข้อต่อไปข้อที่3คำซ้อนหมายถึง
มันอยู่ด้วยเรา
คำซ้อนหมายถึง เมื่อกี้เฉลยไปแล้วข้อที่1เนาะคำซ้อนก็คือการนำความหมายใกล้เคียงกันเหมือนกันตั้งแต่2คำขึ้นไปมาซ้อนกันดังนั้นข้อที่1ถูก เหมือนกันใกล้เคียงกัน มาซ้อนกันเขาถามคำซ้อนนะครับ ต่อมา การนำคำที่ทำไมตรงกันข้ามมาซ้อนกันดังนั้นข้อที่3ถูก การนำความหมายแตกต่างกัน ผิดเพราะเป็นคำ อะไรลูกการสร้างแบบ ประสม ใช่ไหมดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ ที่4นะครับตอบข้อ4ถูกทั้ง1และ3ง่ายๆเนาะถ้าเราทำความเข้าใจอ่ะต่อมา ข้อที่4หมอดู มีคำว่า หมอดู เตาะแตะ หนุ่มหนุ่มจัดเป็นการสร้างคำแบบใด หมอดู เตาะแตะ หนุ่มหนุ่มจัดเป็นการสร้างคำแบบใดข้อนี้ตอบข้อไหนลูก ข้อ4ตอบข้อไหนครับ มีคนระบายสีดำมาให้ครูตอบ ถูกทุกข้อ ทำไมมันถูกทุกข้อล่ะบางคนไป พยายามไปโฟกัสอยู่ที่การสร้างแบบใดแบบหนึ่งแต่ครูมาให้3คำการพิจารณาหรือการทำข้อสอบนะลูกเขาให้มากี่คำหนูอย่าเพิ่งไปฟันธงว่ามันจะเอนไปทางใดทางหนึ่งต้องดูแต่ละคำว่ามันคืออะไรแต่ถ้าช้อยของครูเนี่ย ครูให้แบบมาตรงๆเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น1 2 3แต่ถ้าเขาถามเขาให้ช้อยมานอกเหนือจากนี้ล่ะ มันก็จะยากเพิ่มขึ้นหมอ หมอดู หมอดูจัดเป็นการสร้างคำแบบไหนลูก หมอกับดูความหมายมันทำไมหมอก็อีกความ
ผสมคำ
หมอก็อีกความหมายหนึ่งดูก็อีกความหมายหนึ่งการแบบไหนนะลูกเมื่อกี้มีคนตอบ
ผสม
การสร้างแบบผสมถูกต้องความหมายต่างกันมาผสมกันต่อกับแตะละลูกต่อแตะ สร้างคำแบบไหนลูก
ซ้อน
ซ้อนซ้อนเพื่ออะไรด้วยลูกอะไรเหมือนกันเสียงต่อเต่าเหมือนกันใช่ไหม เสียงซ้อนเพื่อเสียงพยัญชนะต้นเสียงเดียวกันก็คือต่อเต่าเหมือนกันจัดเป็นการซ้อมคำส่วนสุดท้ายแน่นอนอยู่แล้วนะครับดูจากไม้ยมก มันก็มีอยู่ชนิดเดียวคือ ซ้ำ ดังนั้นจึงตอบข้อ4ถูกทุกข้อ ต่อมาข้อที่5นี่ข้อนี้มีคนผิดเยอะนะครับลูก ข้อนี้มีคนผิดเยอะนะข้อใดมีคำซ้ำ ข้อใดมีคำซ้ำจากในชั่วโมงก่อนหน้านี้ที่คุณได้สอนในส่วนของเนื้อหาไปมันจะมีคำว่านานา จะจะใช่ไหมลูก อันนี้มันจัดเป็น ถึงมันจะซ้ำคำเดิมแต่มันไม่ใช่เกิดการสร้างคำขึ้นมาใหม่มันอยู่ในตัวของมันมันสร้างมาแบบนี้อยู่แล้วมันไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่นานามันเป็นคำเดียวกันจะจะเป็นคำเดียวกัน นานาแปลว่ามากมายจะจะก็หมายถึงเห็นอยู่หลัดๆเห็นอยู่จะจะเห็นอยู่เต็มๆสองตาเห็นอยู่ในระยะใกล้ ดังนั้นสองคำเนี้ยนะครับลูกมันซ้ำกันก็จริงแต่มันไม่ได้จัดเป็นคำซ้ำ เนาะอันนี้มันคือคำในกรณีนี้แต่ในข้อที่5เราจะต้องไปดูที่หน้าที่ ว่า มันซ้ำกันจริงไหมแต่เวลาอ่านนะเราจะคุ้นอยู่แล้วเวลาอ่านนะครับอย่างเช่นข้อที่1ฉันคงเป็นแค่คนคนหนึ่ง ฉันคงเป็นแค่คนคนหนึ่งบางคนเห็นคนคน กาเลยซ้ำแน่นอนเป็นการซ้ำแน่นอนตามจริงข้อนี้ซ้ำไหมลูกข้อที่1ซ้ำไหมคนคน
ไม่
ไม่เนาะฉันคงเป็นแค่คนคนในที่นี้ก็คือคำ นาม นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งคนหนึ่งเป็นอะไรลูก เป็นลักษณะนาม ทำหน้าที่ต่างกันคำซ้ำจะต้องทำหน้าที่เหมือนกันต่อมาข้อที่2ฉันจะไปซื้อที่ที่ต่างจังหวัดฉันจะไปซื้อที่ที่ต่างจังหวัด ข้อนี้ที่ที่จัดเป็นคำซ้ำไหมลูก ที่ที่ เวลาหนูอ่านมันแบ่งอยู่แล้ว
ไม่
ไม่เนาะการอ่านคำซ้ำมันจะไม่แบ่งนะครับมันจะไม่แบ่งในการหยุดหายใจในการอ่านฉันจะไปซื้อที่ที่ต่างจังหวัด ซื้อที่ที่ในที่นี้ก็คือที่แรกก็คือคำ นามที่ที่สองก็คือเป็นการเชื่อมทำหน้าที่เป็น บุพบท นะครับ ทำหน้าที่ต่างกันไม่ใช่คำ ซ้ำแน่นอนต่อมา ตัวเดียวมาพัดคู่ ครูดูช้อยที่4ก่อนนะตัวเดียวมาพลัดคู่ ข้อนี้ควรตัดทิ้งเป็นข้อแรกเลยใช่ไหมลูก ไม่มีแม้กระทั่งสัญลักษณ์ไม่มีแม้กระทั่งคำซ้ำตัวเดียวกันมาซ้ำกันข้อที่4ควรตัดทิ้งเป็นข้อแรกดังนั้นเรื่อยๆมาเรียงเรียงเรื่อยๆกับเรียงเรียงจัดเป็นคำ ซ้ำ อ้าวแล้วครูต้องบอกว่ามันจะต้องใช้ไม้ยมกนี่ แต่ครูนำตรงเรื่อยๆมาเรียงเรียงมาจากบทประพันธ์ประเภทไหนลูก ร้อยอะไร ร้อยกรองนะครับเพราะว่าในการแต่งบทประพันธ์ประเภทร้อยกรองเราสามารถใช้คำเดิมซ้ำอีกหนึ่งรอบได้เขาจะไม่ใช้ไม้ยมกนะครับในบทประพันธ์ประเภทร้อยกรองแต่ถ้าเรื่อยๆมาเรียงเรียงมันมาอยู่ในบทประพันธ์ประเภทร้อยแก้วมันจะต้องเปลี่ยนเรื่อยกับเรียงที่ซ้ำอีกหนึ่งรอบเป็นไม้ยมกทันทีดังนั้นการทำหน้าที่ของคำซ้ำระหว่างร้อยกรองกับร้อยแก้วก็ต่างกันนะครับมันก็ใช้ได้ใน2กรณีนี้นั่นเองดังนั้นจึงตอบข้อที่3ตอบข้อ3นะครับข้อ5ตอบข้อ3ถูกต้อง ต่อมา ข้อสุดท้าย ข้อที่6ข้อที่6ข้อนี้มีใครสงสัยไหมลูกข้อที่6มีใครสงสัยในคำตอบไหม เด็กๆได้ยินเสียงครูไหมลูก ฮัลโหล
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเนาะ ตอบครูหน่อยลูกตอบผิดตอบถูกครูไม่ว่าหรอกครูไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยครูได้ยินแต่เสียง เพราะว่าในหน้าจอครูให้เหลือแค่หน้าจอครูคนเดียวไม่เห็นนักเรียนนะครับลูกตอบครูได้ตอบช่วยครูหน่อยลูกข้อใดเขาถามว่า ข้อใดเป็นคำซ้อนเพื่อความหมายทั้งหมด คำซ้อนเพื่อความหมาย ดังนั้น คำซ้อนมันมีเพื่อความหมายและก็ พยัญชนะใช่ไหมเพื่อความหมายกับเพื่อเสียง ดังนั้นเพื่อความหมาย มันมีความหมายอะไรบ้างล่ะลูกหนึ่งความหมาย เหมือนกันใช่ไหม ความหมายเหมือนกันมา ซ้อนกันสองความหมายทำไมลูก ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงแล้วก็สุดท้ายทำไมลูกคำตรง
เหมือน
กันข้ามมาซ้อนกันใช่ไหม คำตรงกันข้ามมาซ้อนกัน ดังนั้นความหมายเนี่ยมันแยกแขนงออกไปอีก3ชนิด ดังนั้นการพิจารณาคำช้อยในคำตอบหนูก็ต้องดูว่า3ชนิดเนี่ยมันเข้าข่ายไหมถ้าเข้าข่ายอ่ะมันก็คือใช่3อย่างบางคนจะไปมองแค่อยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งอ่ะความหมายเหมือนกันความหมายตรงกันข้ามเนี่ยตัดทิ้งไปเลยแต่จริงๆแล้วครูถามกว้างๆนะครับครูไม่ได้ถามให้มันแคบลงและก็ย้ำว่าทั้งหมด อ่ะ ชาวกับบ้าน เป็นการสร้างคำแบบไหนลูกชาวบ้าน ชาวความหมายหนึ่งบ้านอีกความหมายหนึ่งเป็นการสร้างคำแบบ ประสม ใช่ไหมความหมายต่างกันมาซ้อนกัน ดังนั้นข้อที่หนึ่งควรตัดทิ้งไปแน่นอนของว่างของก็ความหมายหนึ่งว่างก็อีกความหมายหนึ่งเป็นการประสมคำ หมอกับความหมออีกความหมายหนึ่งความอีกความหมายหนึ่งเป็นการประสมคำดังนั้นข้อที่หนึ่งตัดทิ้งไปได้เลย นะครับ ต่อมาข้อที่สอง กิกะ ช่างคิด บ้านเรือน นะครับ กิกับกะเป็นการซ้อนเพื่อ เสียงใช่ไหม เข้าข่ายไหมก็ไม่เข้าข่าย ใช่ไหมลูก ช่างกับคิด ช่างอีกความหมายหนึ่งคิดอีกความหมายหนึ่งเป็นการแบบ ผสม อันนี้ซ้อนเพื่อ เสียง นะครับขออนุญาตเขียนย่อๆเนาะบ้านกับเรือนเป็นการซ้อนเพื่อ ความหมาย ดังนั้นครูถามทั้งหมด นะครับครูถามทั้งหมดดังนั้นข้อที่2ก็จึงไม่ถูกเพราะว่ามันมีคำ ประสมนะครับเข้ามาอยู่ด้วยต่อมาข้อที่3พัดกับวี พัด วีวีก็เป็นภาษาถิ่นของภาคอีสานความหมายเดียวกัน จัดเป็นคำ ซ้อนเพื่อ ความหมาย เขตกับแดน เขตกับแดนก็เป็นการซ้อนเพื่อ ความหมาย เขตกับแดนความหมายใกล้เคียงกัน อ้วนกับพี อ้วน กับพีพีก็เป็นภาษาถิ่นของ ภาคอีสานก็หมายถึงอ้วนนั่นแหละความหมายเหมือนกันก็เป็นการซ้อนเพื่อ ความหมายดังนั้นข้อที่3ถูกต้องเอาแล้วข้อที่4ล่ะ ข้อที่4ล่ะครูต้องมาดูนะ หนูตอบข้อ4สูงกับต่ำความหมายมันทำไมลูก คำมันตรงกันข้าม ดำกับขาว คำมันตรงกันข้ามเนี่ย
ตรงกัน ค่ะ
ตรงกันข้ามมันก็ยังอยู่ในกรณีของ ความหมาย มันเป็นตัวย่อยของความหมาย เสือกับศาสตร์ความหมายมันทำไมลูก เหมือนกันใช่ไหมเสือกับศาสตร์อธิบายไปแล้วความหมาย เหมือนกัน ดังนั้นข้อที่4ก็เป็นอะไรลูก ก็อยู่ในข่าย ของคำถามที่ครูถามดังนั้นข้อ6ตอบได้2ข้อคือข้อ3กับข้อ4ข้อ3กับข้อ4โอเค พอเข้าใจไหมลูกพอเข้าใจเนาะ ไม่เข้าใจตรงไหนถามนะครับอ่ะจบทั้งหมด6ข้อมีใครถูกหมดไหมลูก มีใครถูกหมดไหม ไม่เป็นไรนะครับฝึกไปเรื่อยๆทำความเข้าใจไปเรื่อยๆการที่เราจะแยกว่ามันเป็นคำผสมมันเป็นคำซ้ำมันเป็นคำซ้อนคำซ้ำไม่มีปัญหาแต่จะมีปัญหาในส่วนของเมื่อมันไปอยู่ในประโยคยาวๆบริบทยาวๆต้องดูให้ดีๆว่ามันเป็นการซ้ำคำเดิมหรือไม่ มันอาจจะทำหน้าที่ต่างกันก็ไม่ใช่คำซ้ำ นะครับดังนั้นก่อนที่จะ ให้นักเรียนไปพักผ่อนอีก30นาที มีใครจะสอบถามเรื่องการสร้างคำไหมครับลูกมีไหม ก่อนที่ชั่วโมงต่อไปครูจะขึ้นเรื่องใหม่ มีไหมลูก ไข่มุกมีไหมลูกสงสัยอะไรไหมลูกไข่มุกไม่เลย เข้าใจดี นะครับ ถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรแล้วนะครับก็เจอกันชั่วโมงถัดไปนะครับเราจะเรียนเรื่องของโครงโลกคณิตกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วก็ออกจากกลุ่มได้ลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับ